เอาต่อเต่าอยู่ไหนเอ่ยต่อเต่า
ตอเต่า
ต่อเต่า บอบาปอปาปอปาปอปา ปอปาตากลม
ปอปลา
เอาปลาเก่ง เอา ยอยักษ์อยู่ไหน
ยอยักษ์
โอ้เก่ง รอไหนรอเรือไหนรอเรือ
รอเรือ
รอเรือไหนสอเสือสอเสือตัวไหนสอเสือ
สอเสือ
เก่งไหนวอแหวนอยู่ไหนลูกวอแหวน วอแหวน
ป๊าป๊าช้า
วอแหวนอยู่ไหนกดเลย
วอแหวน
วอแหวนลงยา เก่งเอาออ่างออ่างเนืองนอง
ออ่าง
เก่ง หอหีบใส่ผ้า
หอหีบ
หอหีบเก่งเอา ซอโซ่อยู่ไหนเอ่ยซอโซ่ซอโซ่ล่ามที
ซอโซ่
ซอโซ่เก่ง ตอปะตักตอปะตักอยู่ไหนเอ่ยตอปะตักหุนหัน
ตอปะตัก